หนี้สินค่อนข้างเยอะมาก รายได้เราอ่ะไม่พอสำหรับภาระหรือว่าหนี้สินที่เราต้องจ่ายในแต่ละเดือน กว่าจะมาถึงแตะล้านแรกนะ อุปสรรคเรียกว่าสาหัสเลยดีกว่า ถ้าจะให้เล่าก็เหมือนเรื่องดราม่าเรื่องหนึ่งเลยนะ แต่เอยจะแค่อยากจะบอกว่าตราบใดที่เรายังสู้ และเรายังไม่ล้มเลิกเนี่ย เราสามารถไปต่อได้มากกว่าหนึ่งร้อยล้านด้วยซ้ำค่ะ
วันนี้นะคะจินก็จะมาสัมภาษณ์เจ้าของธุรกิจนะคะ คุณเอ๋ยเจ้าของแบรนด์เมียแฟชั่นนะคะ ที่พลิกวิกฤตนะคะ จากติดลบสู่ร้อยล้านค่ะ ว่าคุณเอ๋ยเนี่ยผ่านอุปสรรคอะไรมาบ้าง แล้วมีเคล็ดลับอะไรที่ใช้ในการทำธุรกิจออนไลน์นะคะ ที่ทำให้ประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ตอนนี้ที่เอยทำอยู่นะคะ ก็จะมีเป็นขายสินค้าออนไลน์ เป็นสินค้าแนวแฟชั่นค่ะ แล้วก็จะมีตัวเป็นสอนเกี่ยวกับเรื่องการบริหารทีมด้วยค่ะ ตัวจุดเด่นของธุรกิจของเอยเนื่องจากสินค้าที่เอยขายเนี่ยเป็นสินค้าแฟชั่น เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วว่าตลาดค่อนข้างแบบว่าแรงอยู่แล้วเนาะคู่แข่งค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาที่เราทำธุรกิจแฟชั่นเนี่ยเราก็จะเน้นจุดเด่นในเรื่องของการที่เราเนี่ยต้องเข้าใจในตัวลูกค้าว่าลูกค้าเราเนี่ยเป็นลูกค้าประเภทไหน เป็นกลุ่มไหน แล้วเขาต้องการสินค้าแบบไหน ชอบแต่งตัวแนวไหนสไตล์ไหนเนาะ แล้วก็เราเอาเอาตรงนั้นน่ะมาทำเป็นตัวสินค้าขึ้นไปให้เขา โดยจะต้องมีความแตกต่างจากคู่แข่ง แล้วก็ลอกเลียนแบบได้ยาก แล้วก็ไม่ซ้ำกับคนอื่น อันนี้คือจุดแข็งเลยค่ะ อุปสรรคนี่แบบว่าค่อนข้างเยอะนะ บอกก่อนนะ กว่าเราจะเริ่มมาถึงล้านมาถึงสิบล้าน ห้าสิบล้าน ร้อยล้านเนี่ย มันจะต้องผ่านหนึ่งล้านแรก ซึ่งหนึ่งล้านแรก หรือแม้กระทั่งผ่านหลังหนึ่งล้านแรกไปแล้ว เราก็ต้องเจอปัญหาอันนี้เป็นเรื่องปกติของทุกทุกธุรกิจอยู่แล้วเนาะ ซึ่งในตั้งแต่เริ่มทำมาเนี่ยปัญหาที่เราเจอหนึ่งถ้าเราเพิ่งเริ่มทำเราจะยังหาแหล่งผลิตสินค้าที่มีราคาถูกอะยากนิดนึงใช่ไหมนอกจากใครโชคดีจริงๆจับโป๊ะแล้วเจอเลยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่อย่างเราเงี้ยเราก็จะเจอหนึ่งในเรื่องของต้นทุน ซึ่งถ้าเราเพิ่งเริ่มทำเราจะเจอต้นทุนที่สูง แล้วพอเราใช้ประสบการณ์ไปเรื่อยๆเนาะมันก็จะค่อยๆต่ำต่ำต่ำลงไปเรื่อยๆสองคือในเรื่องของคู่แข่งคู่แข่งเดิมที่เขามีอยู่แล้วเรามาขายต่อจากเขาหรือเรามาทีหลังเขา เราจะต้องหาสินค้าไปเพื่อที่จะแบบว่าดึงใจลูกค้ามาหาเราหรือว่าชนะคู่แข่งได้ แล้วก็จะเป็นเรื่องของระบบหลังบ้าน ทีมหลังบ้านต่างๆ อันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่เราเจอ ก็จะเป็นเรื่องของการไม่ว่าจะเป็นการตอบลูกค้าการแพ็คการส่ง อันนี้ล้วนมีความสำคัญทั้งนั้นเลย เพราะว่าบางทีเราขายมาดีมากเท่าไหร่ แต่ว่าพอมาถึงหลังบ้านแพ็คผิดส่งผิด หรือว่าแม้กระทั่งกับตอบลูกค้าแบบไม่ดี อันนี้ก็มีผลค่ะ พอเราเริ่มเจอปัญหาเราก็จะเริ่มแก้ปัญหานั้นไปทีละเรื่อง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  อย่างเช่นสมมุติว่าในเรื่องของตัวของราคา เราก็จะใช้การที่เราอะลงตลาดเอง ลงพื้นที่เอง หรือเราหาทีมงานไปลงไปเจาะหาราคาที่มันถูก หรือไปเสาะหาเพื่อให้ได้ราคาถูกนะคะ ในส่วนของตัวคู่แข่ง เราปรับในเรื่องของการที่เราอะใช้ลูกค้าเป็นศูนย์กลาง แล้วก็ทำตัวสินค้าเราอะให้มันแตกต่างจากคนอื่น ให้มันโดดเด่นขึ้นมา แล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า ส่วนเรื่องที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของหลังบ้าน ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่เราก็จะปิดจบทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่อง แล้วใช้การตั้ง เค พี ไอ Audit เป็นตัวช่วยค่ะ หลังบ้านทำให้งานที่หลุดเนี่ยก็ลดลงค่ะ การตลาดที่เราทำเรามีทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ ในตัวออฟไลน์เนี่ยคือเรามีในเรื่องของหน้าร้านที่เราเปิดขายรับลูกค้าหน้าร้านอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือออฟไลน์ ส่วนในตัวของออนไลน์เนี่ยเรามีทั้งเพจ Facebook ไอ จี แล้วก็มี YouTube ค่ะ มีทั้งหมด สาม ช่องทางด้วยกัน แล้วก็ส่วนในตัวของของเพจ Facebook เนี่ยเราจะทำการตลาดค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเราโตมาจาก Facebook เนาะตรงตัว Facebook เนี่ยเราก็มีทั้งเป็นภาพเป็นวิดีโอ แล้วก็มีในส่วนของการไลฟ์สดค่ะ ตัวการโปรโมทใช่ไหมคะ เราก็จะมีทั้งหาลูกค้าใหม่ แล้วก็ดึงลูกค้าเก่า คือเราจะเน้นลูกค้าเก่าเนี่ยจะต้องยังอยู่กับเราสำคัญเลยคือลูกค้าใหม่เข้ามา ลูกค้าเก่าเราต้องไม่หาย แล้วก็มีพวกโปรโมชั่น พวกบริการหลังการขาย หรือแม้แต่เทศกาลวันสำคัญ เราก็จะมีพวกกิฟต์หรือมีพวกของขวัญหรือว่าโทรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าถึงลูกค้า จุดเปลี่ยนเลยนะคะ คือเริ่มแรกเนี่ยคือเราทำงานบริษัทเนาะแล้วเราเริ่มมาขายของออนไลน์ จากแบบว่าเราไม่มีรายได้ เป็นเรามีรายได้ในระดับหนึ่ง พอเราเริ่มขายออนไลน์ไปสักพักเนี่ยเราเริ่มจับจุดได้ว่าลูกค้าชอบอะไร พอเราจับจุดได้ว่าลูกค้าต้องการอะไร เราก็เทโปรโมชั่น เทการขายไปทุ่มที่ตัวนี้ตัวเดียว ซึ่งทำให้ยอดขายมันเริ่มก้าวกระโดดก้าวกระโดดไปเรื่อยๆ พอมันเริ่มก้าวกระโดดไปเรื่อยๆ เราก็จะใช้วิธีในการเพิ่มแอดมิน เพิ่มค่า ad เพิ่มแอดมิน เพิ่มค่า ad เหมือนเราโตขึ้นไปในทางตรงเนี่ยค่ะ อันเนี้ยคือมันทำให้เราโตไวมาก เริ่มมีตั้งแต่ตอนที่เราขายอาหารเสริมมาประมาณไม่เกิน สาม ปี ระยะ สาม ปีค่ะ ที่เรามาแตะ หนึ่งร้อย ล้านนะ ระยะอยู่ที่ประมาณ สาม ปี คือในปีแรกเนี่ยก็เหมือนแบบเรามีภาระเนาะในปีแรกเราก็ใช้หนี้ใช้สินก่อนใช่ไหมคะพอหลังจากนั้นเราก็เริ่มซื้อสินทรัพย์ที่เราอยากได้ พอปีที่สามเราก็เริ่มแตะหนึ่งร้อยล้านเลยค่ะ พอเราทำอาหารเสริมแล้วใช่ไหมคะ เราก็หันมาจับเป็นสินค้าแฟชั่นค่ะ ก็เราก็ขายแฟชั่นมาเรื่อยๆตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เลยค่ะ สามข้อที่เอยจะฝากไว้นะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจออนไลน์และอยากประสบความสำเร็จนะอันนี้เป็นสามข้อที่เอยใช้อยู่มาจนทุกวันนี้เลยนะคะข้อแรกนะคะข้อที่หนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของตัวสินค้าอย่างเอยอย่างเงี้ยเอยขายแฟชั่นใช่ไหมเอยก็จะใช้วิธีใช้ลูกค้าเป็นจุดศูนย์กลางว่ากลุ่มลูกค้าฐานลูกค้าที่เรามีเนี่ยเขาต้องการเป็นสินค้าแบบไหนสไตล์ไหนเขามีความอะไรที่เราทำออกมาแล้วมันจะมาตอบโจทย์เขาได้แล้วสินค้าตัวนั้นที่เราจะทำขึ้นมาจะต้องมีความโดดเด่นไม่ซ้ำกับคนอื่นอันเนี้ยมันจะทำให้เราสามารถสร้างมูลค่าแล้วก็ตั้งราคาได้โดยสมเหตุสมผลนะคะอันนี้นะแล้วก็ตัวทีมระบบหลังบ้านเนี่ยมีความสัมพันธ์มากไม่ต่างจากตัวสินค้าเลยเพราะว่าทีมหลังบ้านจะเป็นตัวที่แบบว่าคอยดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาเพราะอะไรบางทีลูกค้าทักมาแอดมินตอบไม่ดีลูกค้าก็หนีแอดมินตอบช้าลูกค้าก็ไปร้านอื่นนะคะบางทีแอดมินเก็บออเดอร์มาได้แล้วแต่หลังบ้านแพ็คสินค้าผิดแพ็คสินค้าไม่ตรงส่งบ้านนั้นสลับไปบ้านนี้แม้กระทั่งส่งซ้ำส่งเกินทั้งหมดเนี้ยทำให้เรามีความเสียหายเพราะฉะนั้นระบบหลังบ้านมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะข้อที่สามเป็นในเรื่องของ mindset ของตัวเราเองเราต้องมี mindset ที่ดีใจเราต้องสู้ต้องหมั่นเรียนรู้แล้วก็พัฒนาในตัวของสเกลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยิงแอดในเรื่องของกลยุทธ์ต่างๆการตลงการตลาดเราจะต้องปรับแล้วก็เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเรายิงแอดเป็นแต่เราทำการตลาดไม่เป็นอันเนี้ยสำคัญรวมถึงการเอาตัวเองเนี่ยลงไปหาสินค้าลงไปหากลุ่มลูกค้าลงไปหาสินค้าที่แบบอุ้ยตัวไหนมันดีที่สุดอย่างเอยเนี่ยไปถึงแหล่งผลิตเกือบทุกแหล่งนะทุกตัวที่เอยขายเอยจะล้วงไปจนถึงขั้นต้นเลยค่ะว่าต่ำที่สุดอะเอยได้ตรงไหนแล้วตรงไหนผลิตแล้วใครทำให้เอยในตรงที่ต่ำที่สุดแล้วมีคุณภาพดีเทียบเท่ากับที่เอยขายในราคาสูงให้ลูกค้าได้ mindset ของเราเป็นสาระสำคัญที่สุดเพราะตราบใดที่วันนี้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยจากยอดขายศูนย์บาทจนถึงหนึ่งร้อยล้านบาทเนี่ยมันผ่านวันที่เอยแอดพังมาไม่ใช่น้อยเลยผ่านวันที่เอยโดนปิดบัญชีโฆษณามาเนี่ยมากกว่าสามร้อยบัญชีนะคะแต่เอยจะแค่อยากจะบอกว่าตราบใดที่เรายังสู้และเรายังไม่ล้มเลิกเนี่ยเราสามารถไปต่อได้มากกว่าหนึ่งร้อยล้านด้วยซ้ำค่ะ อยากพัฒนาต่อยอดในการที่แบบว่าเราอยากเป็นธุรกิจเสื้อผ้าเป็นแบรนด์ที่สามารถตอบโจทย์ลูกค้าในทุกๆวัยว่าอย่างเราอย่างเงี้ยเราเน้นขายผู้หญิงนะคะที่ผ่านมาแต่จะเป็นผู้หญิงในช่วงอายุหนึ่งแต่เราต้องการให้ผู้หญิงในทุกๆช่วงอายุสามารถซื้อสินค้าแบรนด์เราไปใส่ได้ค่ะแล้วก็จะมีในเรื่องของขยายฐานลูกค้าในประเทศออกไปต่างประเทศด้วยค่ะ หนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของการที่แบบว่าเราต้องตั้งสติก่อนนะแล้วก็ดูว่าปัญหาแต่ละปัญหามันเกิดอะไรบ้างนะคะทำไมมันถึงได้ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเราสามารถแก้ปัญหาตรงไหนได้ไปทีละจุดทีละจุดทีละจุดนะคะสองก็จะเป็นในเรื่องของการอุดรูรั่วต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะแค่เราลดตัวลอสอะค่ะเราก็เพิ่มมูลค่าเพิ่มยอดขายเพิ่มกำไรให้เราได้แล้วนะคะอันนี้นะแล้วก็สามจะเป็นในเรื่องของการที่แบบว่าเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราสามารถเคลียร์ปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาตรงนี้ได้แล้วเราเนี่ยสามารถทำตรงนี้ให้ไปถึงจุดที่สุดได้เพราะว่าทุกธุรกิจอ่ะมันมีที่สุดของมันอยู่แล้วบางทีเรายังอาจไปยังไม่ถึงครึ่งเลยเราอย่าเพิ่งไปท้อถอดใจตรงนั้นค่ะทุกปัญหามีทางแก้ค่ะ สำหรับสินค้าแฟชั่นของเอ๋ยเนาะก็จะเป็นแบรนด์เมียแฟชั่นนะคะก็จะอยู่ที่เพจ เอ็ม ไอ เอ Fashion นะคะสามารถ search นะคะใน Facebook ได้เลยว่า เอ็ม ไอ เอ Fashion นะคะหรือว่า ไอ จี YouTube ก็สามารถ search ได้เช่นกันนะคะอันนั้นก็จะเป็นช่องทางที่เราจำหน่ายเป็นสินค้าแบรนด์เสื้อผ้าของเราแล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นคอร์สสอนก็จะเป็นตัวเพจบริหารแอดมินอย่างมืออาชีพค่ะ by ปุณภาค่ะ
และนี่คือเรื่องราวจากคุณเอยเมียแฟชั่นที่จับจุดธุรกิจพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจนประสบความสำเร็จได้จนถึงทุกวันนี้ ในวันนี้ถ้าใครหลายคนยังรู้สึกท้อหมดหนทาง จินอยากให้ลองมองมุมมองคุณเอยเป็นตัวอย่างล้มได้แต่ต้องลุกขึ้นให้ไวที่สุด ขอให้คุณไม่ยอมแพ้ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้แบบเธอคนนี้แน่นอนค่ะ